สูบเบิกแท้นะ นี่นะครับ นี่นะ ลูกสูบเปลี่ยนใหม่ปลอกตีใหม่นะฮะ กับคันนี้อาการช้ำมากนะคือเครื่องยนต์หลวมอย่างรุนแรงนะครับ ลูกสูบต้องใหม่อย่างเดียวเพราะว่าลูกสูบเขาตายหมดแล้วนะ แหวนตายแหวนติดนะทำให้ร่องลูกสูบมีปัญหานะ ก็จัดการเปลี่ยนให้นะฮะ จบแน่นอนแล้วก็ระบบน้ำนะ จัดให้ใหม่นะ ส่วนในตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เรียกท่อออย นะท่อออยท่อน้ำนะ ก็ เป็นสนิมนะเราสั่งลูกกลึงตีให้อยู่เดี๋ยวเรามานำมาต่อเข้านะ ก่อนจะยกเครื่องขึ้นนะครับ นี่สวยงามตามท้องเรื่องนะครับคันนี้นะครับ
One, two, three, come on!
สวัสดี ครับผมวันนี้มาเจอกันหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะหนึ่งงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะคันนี้เชฟโรเลตไฟตาสองชั้นนะครับ มาด้วยการเครื่องยนต์หลวม ควันออกก้านไม้วัดอย่างรุนแรงนะคันนี้น้ำมันเครื่องนี่กระเด็นออกมาเลยนะครับเห็นไหมครับ น้ำมันเครื่องกระเด็นออกมาเลยนะ ดูให้ดูนี่นะครับ กระเด็นออกมาเลยควันออกอย่างรุนแรงนะคันนี้เครื่องยนต์หลวมนะ แล้วก็ ฝั่งไอระบายนี่เอาลงข้างล่างนี่ควันฟุ้งอ่ะเหมือนไก่ย่างเลยนะคันนี้เวลาเครื่องร้อนจัดๆนะครับ คันนี้ ต้องยกเครื่องลงมาทำการ overhaul เครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวมาดูปลอกสูบกันนะหลังจากยกลงมาแล้วมาดูด้านในกันว่าคันนี้จะช้ำมากช้ำน้อยยังไงนะเยอะเลยนะสำหรับคันนี้นะ กับระบบน้ำนี่ ต้องจัดใหม่หมดเลยนะดูสภาพแล้วนะครับ ท่อน้ำบวม ท่อน้ำบวมนะ เป็นสนิมทุกจุดเลยนะดูนะ เป็นคราบสนิมนะครับ แล้วก็รั่วซึม เยิ้มทั้งเครื่องคันนี้นะเดี๋ยวจัดให้นะครับผม ดูดู ดูเทอร์โบครับ สกปรกมากๆนะฮะแล้วก็แกนเทอร์โบนะ แกนเทอร์โบ แกนเทอร์โบนี่โยก อ่าโยกแต่หมุนได้อยู่นะครับ แต่ถ้าโยกแล้วมันชิดแบบฝืดๆอ่ะ แกนหลวมแน่นอนนะครับ แต่ก็ถือว่า ตัวนี้ถ้าจะให้ดีนะต้องต้องซ่อมโบด้วยนะครับเปลี่ยนชุดซ่อมเนี่ยจะ work มากเลยนะ นี่นะ ก็คันนี้ก็ยังยังดีที่มาก่อนนะถ้าถ้ามาช้ากว่านี้ดูสภาพน้ำนะคราบน้ำนี่เห็นไหม รั่วออกหมดแล้วนะฮะ ขืนปล่อยไว้นี่เครื่องน็อกนี่หนักกว่านี้นะ หนักเรานะครับผม ก็ทำการ overhaul นะมันจะช้าหน่อยแต่ถ้าอย่างนี้ก็ ไม่นานมากนะฮะ นัด เอฟ ซี ไว้ที่ เจ็ดวันต้องเสร็จนะครับคันนี้ เดี๋ยวจัดให้ เอาลื้อลงมาลื้อออกมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูร่องแหวนนะครับ แล้วก็ ลูบดู ตรง ปลอกสูบนะฮะ เป็นคลื่นนะครับปลอกสูบเป็นคลื่นเลยนะครับนี่ เป็นคลื่นเลย ปลอกนี้เป็นปลอกแท้อยู่นะยังไม่เคยฟิตเครื่องนะครับคันนี้เดิมๆนะ ดูร่องแหวน ห่างไหม ห่างมากนะ ก็มีข่าวร้ายกับคันนี้นะข่าวร้ายแจ้งเลยนะเพราะว่า ลูกสูบมีปัญหาซะแล้วนะคันนี้ แหวนตายแหวนติดเลยนะฮะ ลูกสูบมีปัญหาแล้วครับเพราะว่าร่องแหวนตรงลูกสูบ มันติดไปแล้วนะกับแหวนนะครับให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆนะนี่
ถ้ามันไม่ติดเป็นแบบนี้
อ่าไม่ติดเป็นแบบนี้นะครับ
ถ้าติดติด
นี่ติดนะฮะเห็นคราบเขม่าคราบอะไรไหมติด ตัวนี้
แหวนน้ำมันก็ตายติดมันกันหมด
อ่าแหวนน้ำมันมันตายไปติดไปแล้วนะฮะก็คือ ร่องแหวนกับ กับลูกสูบเนี่ย มันน่าจะสึกด้วยนะฮะ เซาะร่องคงไม่ได้นะฮะ เสี่ยงนะครับกับอาการที่ยกเครื่องมาอีกรอบหนึ่งนะคันนี้ในคันนี้นะชัดเจนนะ ลูกสูบตายไปสองลูกนะครับ สองลูก ลูกไหนบ้าง ลูกนี้นี่แหวนน้ำมันใช่ไหมนี่
แหวนน้ำมัน
นี่
แหวนขวดก็ตาย
เออ
แหวนน้ำมันก็ตายตายสอง
แหวนขวดแหวน น้ำมันตายหมดนะครับ สองลูกนี้ใช้ได้ นะฮะ เดี๋ยวโทรหา เอฟ ซี อีกทีหนึ่งนะกับเคสนี้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนลูกสูบนะ อันนี้จบเลยนะเปลี่ยนลูกสูบตีปลอกใหม่นะครับ ระบบน้ำ ทีมงานเรานี่จัดให้ใหม่ทั้งทั้งระบบนะเพราะเรื่องน้ำสำคัญนะการ overhaul เครื่องยนต์เนี่ย สำคัญมากนะถ้าเรา ใส่ท่อน้ำแป๊บน้ำเดิมเข้าไปนี่ เปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมาหาเรานี่สูงมากนะฮะกับการแก้ไขงานนะครับเบิกรอหมดแล้วนะครับ เบิกรอทุกชิ้นนะ ลูกสูบลูกสูบนี่ลูกสูบ ไปลงกลึงมาแล้วนะครับ ลูกสูบ
ไม่ต้องใช้เป็นเกาะ เอาไปทุบกล่องมาเลย อ๋อแล้ววางใส่กล่องมาเลย
นี่นะอีซูนะครับ ออกจากห้างแท้แน่นอนนะครับ ใหม่ทุกชิ้นคันนี้นะ
เอาลูกนี้
นะพอดีเรา ติดภารกิจนะครับงานก็ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ รัดตัวรัดกลุ่มนะก็เลยทำคลิปออกมาไม่ค่อยได้ คุณภาพสักเท่าไหร่นะก็ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะ ก็จะบอกในส่วนสำคัญสิ่งสำคัญนะในแต่ละเครื่องแต่ละรุ่นนะ คันนี้นะกับการตีปลอกใหม่นะ ตอนมาใส่แหวนไม่ได้ถ่ายให้ดูนะแหวนสวยมากนะ แล้วก็ลูกสูบเบิกแท้นะ นี่นะครับ นี่นะ ลูกสูบเปลี่ยนใหม่ปลอกตีใหม่นะฮะ กับคันนี้อาการช้ำมากนะคือเครื่องยนต์หลวมอย่างรุนแรงนะครับ ลูกสูบต้องใหม่อย่างเดียวเพราะว่าลูกสูบเขาตายหมดแล้วนะ แหวนตายแหวนติดนะทำให้ร่องลูกสูบมีปัญหานะ ก็จัดการเปลี่ยนให้นะ จบแน่นอนแล้วก็ระบบน้ำนะ จัดให้ใหม่นะ ส่วนในตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เรียกท่อออย นะท่อออยท่อน้ำนะ ก็ เป็นสนิมนะเราสั่งลงกลึงตีให้อยู่เดี๋ยวเรามานำมาต่อเข้านะ ก่อนจะยกเครื่องขึ้นนะครับ นี่สวยงามตามท้องเรื่องนะครับคันนี้นะครับไปต่อไปต่อนะ กับ
โตโตกระเตงโตโตกระเตง
ฝาสูบนะวาล์วนี่เปลี่ยนใหม่ทุกตัวนะแต่ว่า มันเป็นอย่างนี้แหละว่าเรา ล้างทำความสะอาดใหม่นะครับ อ่า แล้วก็ตาน้ำตีใหม่นะตีใหม่นะชัดเจนนะครับ ตาน้ำตีใหม่นะเป็นทองเหลืองนะครับผม ซีลวาล์วเปลี่ยนใหม่ วาล์วไอดีเสียเปลี่ยนใหม่ทุกตัวนะครับกับ ฝาสูบคันนี้นะ สอบถามลงกลึงแล้วบอกว่าโอ้ยบางมากนะต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนบาจะวาล์วใหม่นะครับ อ่าประเก็นวางเรียบร้อยกาวทาเรียบร้อยนะ ประกบเลยประกบกาวทาเรียบร้อยนะ ประกบดูลาย ตั้งน็อตสองตัวฝั่งนี้ให้ตรงของด้านหน้าเนี่ย เนี่ยนั่นแหละ ง่ายๆเองนะครับในรุ่นนี้นะ
ทึบละทึบละทึบละ
ทึบแล้วทึบแล้วนะโอเคต่อไปก็ขันปอนขัดปอน อ่ามาดูนะ ท่อน้ำท่อน้ำเทอร์โบนะเปลี่ยนใหม่ บนล่างนะท่อน้ำไหลกลับเทอร์โบเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ที่เป็นปัญหาอ่าในคันนี้จัดเปลี่ยนให้หมด ปั๊มน้ำยังใช้ได้อยู่นะครับ ท่อน้ำข้างเครื่องตัวนี้ ตัวปัญหาชอบรั่วนะ เปลี่ยนใหม่นะครับ ท่อน้ำเห็นเป็นอย่างนี้นะเบิกแท้นะครับ เขาจะเป็นเส้นยาวๆเลยเบิกแท้นะแพงนะเส้นหนึ่งพันกว่าบาทนะ นี่ ท่อยางน้ำกล่องพัดลมข้างเครื่องฝั่งนี้ที่เปลี่ยนยากๆนะฮะ นี่ตัวนี้เบิกเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะนี่ ตัวด้านหลังนี่ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ ทั้งระบบนะระบบน้ำนะฮะ เติมนิดหน่อยกับคันนี้นะ ยางโมเล่ด้านใน นะที่เป็นตัว นี่ซับตัวนี้นะ ของตัวนี้ตัวเดิมเขามันเปื่อยแล้วนะ ใช้ไปอีกแป๊บเดียวนะมีปัญหาเรื่องโมเล่ฟรีนะ นี่โมเล่ฟรีตัวนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นี่ ซีลกัดเข้าไปลึกนะ กึ่งใหม่ อ่าก็ประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อยนะทำตัวนี้นะก็เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะเพิ่มตังค์นิดหน่อยได้โมเล่ใหม่หนึ่งลูกนะครับ ไปต่อไปต่อกับเชฟโรเลตคันนี้นะกับการ overhaul เครื่องยนต์นะยกลงไปเสร็จแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องเติมแล้วน้ำยาหม้อน้ำเติมแล้วนะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะเอา เฮ้ยอันนี้ก็สตาร์ทติดแล้วนะ เอฟ ซี หรือว่าไม่ใช่ทีมงานไม่เรียกนะตอนสตาร์ทยนต์แรกๆนะ ก็เลย ทำใหม่นะประมาณนี้เครื่องยนต์ติดขึ้นมานะนิ่งเลยนะครับ นะเพิ่งเพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้นี่นะครับ กริบเลยนะคันนี้เสียงเครื่องนะเงียบกริบเลยนะมาดูมาดู ครับอาการเดิมเข้ามานะก้านไม้วัดนะครับ นี่นะ ดูเข้าไปเลย ไม่มีมีแต่ควันนะครับ เดี๋ยวร้อนๆดูอีกทีนึงนะครับ คันนี้ สตาร์ททิ้งไว้นะ ประมาณอย่างน้อยต้องมีหกชั่วโมงนะครับ run-in ทิ้งไว้นะครับ แล้วออกวิ่งทดสอบนะถ้าน้ำรั่วซึมนะครับแก้ไขน้ำมันรั่วซึมแก้ไขนะ ถ้าไม่มี ออกวิ่งยาวๆเลยอีกทีหนึ่งแล้วก็ ส่ง เอฟ ซี ได้เลยนะกับคันนี้นะครับ นี่นะคันนี้ run ไว้ตั้งแต่ ประมาณสิบโมงเช้านะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วนะครับตกดินแล้วนะฮะนี่นะครับฝั่งนู้นก็ตลาดนัดนะฮะ นี่อู่แง้เจริญการช่างนะครับอยู่ตรงข้ามตลาดนัดนะครับ นะ เราตรวจดูนะฮะ ตามจุดต่างๆแล้วนะ มุดดูก้มดูนะส่องดูนะ ไม่มีรั่วซึมนะน้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับแล้วไปดูจุดไคลแม็กซ์ตรงนี้นะไปดูนะฮะจุดไคลแม็กซ์ ตรงนี้ตรงนี้ ดึงออกมาให้ดูนะ run ไว้ โอ้เกือบแปดชั่วโมงแล้วนะคันนี้ นะ ไม่มี ไม่มีเลยนะไอระบายไม่มีเลยควันออกก้านไม้วัดไม่มีเลยนะครับคันนี้จบแน่นอนนะครับ พร้อมส่ง เอฟ ซี แล้วนะคันนี้ พร้อมส่ง เอฟ ซี แล้วนะครับคันนี้ อ่ะ จบงานจบงานนะกับการ overhaul เครื่องยนต์คันนี้นะครับ ก็สำหรับคันนี้เราทำอะไรไปบ้างนะหนึ่งเลยลูกสูบตายนะแหวนติดเปลี่ยนใหม่สี่ลูกนะฮะแล้วก็อะไรด้านใดใหม่หมดนะฮะ ก็ ทดสอบแล้วนะ ครับสำหรับคลิปที่เราทำออกไปนะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.